กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ภายในประเทศต่างประเทศ พบพ้อกับช่องชะนีป่า ป้า มาเบิ่งฝรั่งน้อยนี่ ผู้เอาไปนั่ง ผู้มันจังฮ่ม ไปเอาตั่งมาให้อันละสาวนั่งเนี่ยมันจังฮ่มนะเติ๊ก ผู้ตั่งอยู่พี้หำ
ต้นกล้า
ละสาวพี่เจ้ามานั่งพี้ มันแดด
ต้นกล้าไปทางไหนแหละ
ใช่
โอ้ย
จะเอาไปขายอยู่
จะเอารถไปขายก่อน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย เออ เออ
ฝรั่งกับลาวพี่น้อง
แล้วเล็บมันก็เล็บยาว
ผมมันงามเนาะ
บ่ยอมออก
เออ ผู้หญิง หาหน้าน่ะ
เอ้ย ยิ้ม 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 ยิ้ม
<laughs> อยู่กับแม่ใหญ่ เออ มันขาวเนาะ
ฝรั่งก็น่า
เกี่ยตากแดดตากไม้ไปเลยเอาไปนำ
โอ้ย เอาไปสะทิบสะแดนเลยแม่ใหญ่น่ะ
เขียวเลยแม่ใหญ่ ร้านนี้ยังขาว
เนย เนย สิเปลี่ยนกับมึง กูจะเอาฝรั่งมาเลี้ยง กูเอามึงให้แล้ว
เออ ยิ้มเพิ่นน่ะนะ เออ ยิ้มเปื่อยๆ อะ
โอ้ย ตาก็เป็นสีน้ำตาลเนาะ เออ
น้องนัดไปลำ เออ อีลอยคือเป็นตาแพงแท้ ให้มัน
บาดเบิด เบิดไปเห็นอะไรแต่ว่าบาด
ฮะ สมปี โอ้ย แม่ใหญ่เลี้ยงสมปีว่าซั่น
ตกจัง
โอ้ย
มากแหละแม่มันสำรวจ
ได้จักปีเลยล่ะสาวนี่
พ่อน่ะบ่เคยมาลาวบ่พ่อ
บ่ มาบ่ได้
เออ
มาก็ได้ปี 1 เดือน
เป็นได้แม่เพิ่นไปน่ะ ไปอยู่พุ้นบ่
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดใบแต่งงาน
โอ้ สิมาเฮ็ดใบแต่งงาน
อยู่แล้ว
ส
บายดีนะ
อยู่บ่ มาเห็นลูกมันอยู่บ่
เห็นแต่ในโทรศัพท์
เห็นแต่ในโทรศัพท์ เออ ตอนเราไปนั่นได้จักปีจักเดือนล่ะสาว ยังบ่ฮอดปีเลยเนาะ
ก็ 6 เดือน
มาถิ่มให้แม่ใหญ่เลี้ยงได้ 6 เดือน แม่เพิ่นก็ไปทำงานหาเงินพุ้นแหละ อยู่กับแฟนเพิ่นพุ้นแหละ เขากับเนาะ แม่น เพิ่นก็ฝากเงินมาเรื่อยๆ บ่ล่ะสาว
เออ บ่ฝากมาก มีเงินซื้อนมแล้ว
โอ้ย แม่ใหญ่น่ะพาแข่งแดดแข่งนายเนาะ
สะออนผิวดี
เออ แข่งแดดแข่งนายเบิ่งนั่นนี่
กินจัง
หอยตะแล่นตะแล่น
ยังบ่เอาน้ำมาให้เช้ากิน
ยามเห็ดเอาให้คักเจียมาให้พี่เฮาน้องเสือกพี่
ป้า เกี่ยมายังมันยุงกะกัดหลานล่ะวะ สร้างเป็นยายนี่
พ่อใหญ่เอาให้
โอ้ย พ่อใหญ่ก็ไป พ่อใหญ่เวียกมัน
เออ ตายแหละ แม่ใหญ่เพิ่นก็โตแบบว่า ผู้เดียวเนาะยาย
ยังหลานอีก เรียนก็ได้
อื
เป็นในดำอันนั้นกูหาว่าใช้เบอร์น่ะเป็นใน
ม
ลูกสาวเขาเอง
โอ
ไปปาด้ มาก็ใส่น้องต่อไปปาดอีก เขาว่าไปต่อยางมาผมมีเงินแล้ว แล้วก็ปอแล้วก็ไปเอาอันใดหนึ่งขายถ่านได้แล้ว ไปเที่ยวหนึ่งมันหา600,000ถูกเอายานะ
โอ้ น้องอัน กินน้ำกินในเด้อละสาวเด้อ น้องนัดอุ้มด้วยค่ะ
ปะ
บ่ไปแล้ว
เออเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่ไป
ไปให้ลูกนะปะปะปะ เอจะหายแล้วนะ
ไปกินนมไปกินนม
<laughs>
จะหาย
เพิ่นกะย้าน
หายคือเฮาหายอยู่บ่หายมาหายเบิ่งเลยดู
อัน
เอ
กำลังฮัดเว้าแล้วนี่เนาะสาว
หมอมาน้ำแต่ว่ายิ้มใส่ปะปะ ปะ
เออ
เป็นตาสั่งเนาะ
มันก็สิเว้าลาวได้หันเนาะน่ะเฮ้ย
จักแล้วเขาสิป้าให้อยู่ว่าลาว
ใครมาอยู่ลาวก็ว่าลาวอะไรเนาะ
แม่นสิมาวันที่ 30นี่
มันสิเอาไปนำบ่
เอาสิเอาไปนำเออ
มา
อย่าให้เอาไปได้
บัดใหญ่ ใหญ่มากก็ว่าฝรั่ง
บ่ให้ไปได้ลูกเขา
เจ้าบ่คิดฮอดบ่ล่ะสาว
หอดอดเอาแล้ว
ของ
นั่งอันนั้นได้บ่
ปีหนึ่งก็บักใหญ่น่ะเนาะ นางอันนี้นะ
วีมันก็หักเห็นบัตรไปสิ
เอออยู่บ้านผัว
อีน้อยนั่นก็อยู่
หัวมันเด้
บ่เลยอะไร
ตัวใหม่ตัวเก่าป้าแหละ
เออ
มันเอาบ้านได้เลย
เอาผัวเก่าได้ลูกน้องกันจักคน
สองคน
ผัวใหม่นี่ยังบ่ เอาผัวเก่าในเมืองว่าปีนะแต่ว่า
เมืองเรางาม
เมืองเรางาม
อืมเมืองเรางาม
เมืองเรางาม
เจ้าเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกคน
โอ
นึงนะผัว้เอาคนนี้เอา
เพิ่นไปอัน ไปถามเงินขายถ่านเพิ่น
เต็งสิบอกโอ้ตู้ให้เขาเอาไปยังไง
เพิ่นขายถ่าน อ
ป้าเขาก็ปันกันคนืละคน
ม
มาหาปันนี่หยังมันจะได้กับมันหาเอาใหม่เป็นหยัง
อืม
หลานเลี้ยงมันสิเฮิงปานใดถูกประสางมัน
อีขันสออะไรหมูสอขนาดนี้หมูยังสอแล้วเพียงจะไปสอเที่ยงเอาล้านอีก
แต่ผักผ้ากันพี่น้องเขาเนาะ
มันคิดตัวเขาใหญ่แล้วเขา
โอ้ย
นี่ยายจืน
มันใหญ่ปานใดเขาเอาไปน่ะ
เขาเอาผู้น้อยหรือผู้ใหญ่
เนาะ
เนี่ยจักปี
ยัง4 ปีละเดือน
อื
เขาเอาไปจะเฮิงปานไหน
ม
เขามันอยู่ของเขาอีวีมันก็อยู่
ป้าโทเทียงดำนั่นเออเทียงเจดำพี่น้อง บ่ได้เห็นแต่ดนแหละ อันนี้ก็จะเป็นน้องเพิ่นเนาะเป็นผาย
น้องเจดำ
ตอนนี้อยู่โน่นสูงพี่น้อง หรือว่าอยู่ทางบ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย
บ้านหลังเกียป้ารถจักร
ป้าคือรถจักรลายแท่นั้นนะ
เที่ยว
สิมาดำหน้ารับจ้างก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ไทยเป็นไทยเลย
ป้าผู้ไทยกับไทยเป็นไทยเลยจ้ะพี่น้อง
รถจักรไหนเนาะ ไปไหนก็ยา
จักเด้ ผู้ยืนต้นขามก็ยืน ผู้ดำหน้าก็ดำบ้านี่พี่น้องเอ้ย ผู้นั่งก็นั่งมาเนี่ย มาหอดแล้ว
ต้องใครนี่
ชะนีป่า
สนี่มาพี่กล้องสนี่ก็อยากสบายดีแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันมาตลอดนี่นะ
โอ้กูหิวข้าวเด้
หิวเขา
มึงได้ยัง
เออ
สบายดีพี่น้องโอ้ยเป็นบุญตาค่ะ
เออ
ตั้งแต่ไปเอาเห็ด
อันยังคือมานั่งมาเศร้าแบบนี้บ่
เอ้าแม่บ้าน
ไปไม่มาน่ะ เอ้ยภาษาเจ้าทอดกันเพื่อนเลย
โอ้พ่อว่ามาไก่ละซาวจะมันมาหูเรื่องหูเล่าวเลยนะ
อืม
ก็แม่นเห็นหน้าคนน้อยเลยเนาะ
เออ
สบายดีพี่น้องพ่อบ่มาใกล้
โอ้บ้านนู่นก็มา
พี่น้อง บ้านโน้นน่ะมาสามหัวแปด
เออ
โอ้เต็ม มาบ่ได้ว่าแต่คน
เออเต็มตึง
เย่ ทั้งงัวทั้งม้ามึงเต็มไหหน้า
มาสองคนสามงัวอีก
งัวแปด
เอ้าผมพามาถิ่มได้นี่
ว้ากระซื้อ
<laughs> กระสือ ป้าตอนเบิ่งคลิปคือบ่ได้หลายคนปานนี้อันนี้ไฟแน่อันนี้
แต่นี่คือหน้าใสเธอเฮ้ย
โอ้ยสายยังตายแบบนี้
มีหน้ามีนวลคนมีความรักก็เป็นอย่างสี่แหละ
เฮ้ยคือมันคืองามขึ้นวะมันงามขึ้นนะเฮ้ย มันเหยียบละซาวแล้วนี่
โอ้ย
เฮ้ยปากกระแดงอยู่เลย
<laughs>
กูยังไม่ได้ตั้มจับกับกูอยู่นี่
สีดำอยู่ว่าหน้านู่น จะมานั่งยังเอาข้ามซะว่าเราเขินแฮง
น้องดำก็อยู่รถไปรถมา
นางดำบ่ได้ดำหน้าบ่
บ่โหลดแพ้นั่นน่ะ
เอาไอ้ต้า
เอาอีหยังกระตุกอีหยัง
ทำไม เอาถุงยางไปเก็บหอยนะลูก
ฮะ
ไปเก็บหอยมา
โอ้น้ำมันรถต้องใส่กระตุกแบบนี้เลย
ไปเก็บอยู่ใช่ไหมเฮ้ย
มันก็มีหัวอัน
เฮ้ย
แนวใด
อื ม
อุ้ย <laughs> นั่น
โอ้ยให้แม่ต้ม
อุ้ยจะมาเป็นแบบนั้นอะนะ
มันเห็นอะไรออกมานี่นะ
ปลานี่แล้วปลานี่แล้ว
คือยังคือนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
กูว่ากระตุก กูหู้อยู่ว่าเป็นกระตุกน้ำมันแต่กูบ่ฮู้ว่ามันเติมน้ำมันลงในหนี
เออ
ไปเก็บหอยปลาแล้วไปใส่
แนวนั้นเนาะ
เออ
อุ้ยแบบนี้ก็มีพี่น้อง
เอาแล้วลูกว่า
คุณน้ำมันบักลายนะดิจะเต็มตุกดิ
<laughs> โอ้ มันบักลายแนวนั้นจับปิ่นทองเลยดำ
นี่ปกติมันเติมน้ำมันอยู่ในนี้
<laughs> เออ นั่นบ่มีหยังเลยบัดนี้
แต่เกิดแล้วหน้าบ่เฮ้ย
อืม
เปลือกกันจะกี่นะเฮ้ย
ลองเบิ่งว่าสิทิ่มหรือสิแนวใด
มันไปแต่งแน่เลยวะกูหงืด
หืม
อันนั้นก็เบิด
แต่สร้างใส่ได้
ยังก็เซรั่ม
อืม
ถ้าน้อยๆก็เบิดหนามันใหญ่
อืม จักเดือนแล้วก็เจ้าน่ะ
สอง
หากะ2 เดือนบ่
เป็นยัง
เออ
ไปไปที่จ้ะ
มาจังใด
ลงมากูจะได้กินข้าวเข้าไปกินเบิดปลากู
คือเห็นแบบมีไปหันค่ะ
กูใส่มันไปหาสื่อเสร็จมาจาก
อืม
ห้านไหน
หันเบาคง
สร้างพวกนี้โปรโมทอันสินค้า
<laughs> ผมจะออกถามเนาะว่าห่านได้ก็ตอบมาเลยแล้วว่าห่านนั่น ห่านเสียคงน้องเต้
เอา
ไปเกาะกันละบาดนี้เอ้า
อุ้ยจักอีหยังดอก
จะสิสอดใช้กันแน่
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดนๆมาหาเถื่อ
ไปเอาเฮ็ดเห็นร้านซ้ำแต่ไปเอาเฮ็ดกูแหละนั่งนานยังว่ามาเลยเนาะ
แมน
อันนี้
นั่นแหละ มึงคือบทจิ้นลูกได้มึงแปด
อ่อนนะ
อันนี้ก็เป็น
เออกินบักงูเลย
มึงกะจินนะกูสั่งเรื่องมึงเป็นเห็นได้
อืม
แต่เด็ก
สั่งขึ้นมา
แต่เด็ก
เลย
ญาติเสื้อห้ามแล้วกี่ขา
<laughs>
มาสู่ชีวิตนะ
เขาสู่บุกเบิกลีย่อม
พ่อแม่เขาก็ พ่อต้องสื่อเฮ้ย ลูกไผ่ได้เองบ่ตีความถูกความยาก คะแนนว่ามันดีมันดูมันหูจัก
กูจักความกับพ่อเนาะ
บ่ได้แบบว่า ดูถึงบ่ได้อยู่แต่เศร้าเนาะ
ทางไหนลูก
ปอไฟสักผ้าให้หัวกินโอเคแค่นั้น
แมน
บ่ได้เลือกว่าหน้าตาสิงามหั่นนะ
แมน
ล่างให้ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาส่งครัวอะไรก็ทุบงัวลงมานี่นะ
โอ้ยขนาดหน้าตายังบ่ได้ล้างยังงามเนาะ บ่ได้เห็นกันแต่ดนเลย
มันจะบ่ได้หาย
จกเป็นคุยเหนื่อยเอ้ย
กระเป๋ากระเป๋าละล่ามึงกินดอกโมกับมาหย่อยสิกู
เออทำแนมมาเลยรถบักใหญ่ น้องเต็มไหนา มาหอดกันบ่พึ่งลง
บ่นะอันน้องน้องอะไรพี่น้องไปโลกก้านั่นแหละ
เออไปจ้ะ ลูกก้าให้มันเลี้ยวพ่อเลยนี่
เออ ได้สองไห้เลยเนาะ
โอ้ด้วยพี่น้อง
ได้สองไห้เลยแล้วบ่าวมาแต่เช้าพุ่นซะ
ได้บ่ให้ยาวฮะ
มดครอบครัวเด้อเด้อ
โอ้ บ่ได้เบิดบ่ได้เบิดแต่คน บ่ได้เบิดแต่คนงัวพร้อม
ได้มื้อนี้นะ
บ่ไปย่างมาขี่หน้าข่อย
งัวก็ได้อยู่หญ้าทั้งห้านยังหลาย
แต่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องสบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อจ้า
โทรไปหาผู้บ่าว
คนนั่นแหละ
โทรไปหา
ตอนนี้
ผู้บ่าวยังอันประซุ่มอยู่
ผู้บ่าวทางได้ประซุ่มบ่านี่